มองอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนฉันได้ยินเสียงผู้ชายเลยอะ
อ๋อห้องข้างๆมั้ง
หรอฉันเหมือนได้ยินจาก ในห้องแกเลยนะ
บ้า ไม่มีจะมีได้ไงอ่ะ แล้วนี่พวกแกมาทำอะไรเนี่ยทำไมไม่นัดล่วงหน้า
เซอร์ไพรส์ไง Happy Belated Birthday ค่ะเพื่อน
พอดีฉันกับไอตาลเพิ่งว่างแต่ฉันไม่ได้ลืมวันเกิดแกนะก็เลยซื้อของมาเตรียมฉลองให้เพียบเลย
คืนนี้ยาวไป
แล้วทำไมเราไม่ออกไปกินข้างนอกกันอะนี่ฉันมีร้านดีๆแนะนำพวกแกเต็มเลยนะ
โหพวกเราซื้อของมาเยอะขนาดนี้ไม่ออกแล้วค่ะอยู่ที่นี่แหละ
จะได้ชนแก้วด้วยปาร์ตี้ที่ห้องนี่แหละฉลองได้ยันเช้าเลยเดียว
หรือ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปตรงระเบียงล่ะ
โอ๊ยไม่ได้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 นะไม่ได้
เก็บเลย ทำไมอ่ะ
ก็ฝนมันกำลังจะตกไงตอนขามาแกไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องเหรอ
อ๋อ
ฝนจะตกจริงๆด้วย
พี่เห็นเขาบอกพายุจะเข้าด้วยนะข้างในนี่แหละมา
อ่ะโอเค
ฝนก็จะตก ฉี่ก็ปวดเนี่ย เอาเข้าไป
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ เป่าเค้กเสร็จแล้วพวกแกกลับได้แล้วเนอะ
เอ้ยอะไรพวกเราเพิ่งมาเองโอ้ย
ฝนตกหนักขนาดนี้รถคงติดน่าดูอ่ะ
โอ้พวกเราดื่มกันขนาดนี้เอาอะไรไปขับรถอ่ะ
เฮ้ยฉันว่าฉันดูซีรีส์ดีกว่า
เอาอยากดูพระเอกหล่อๆแฮ่
จัดไป
ชอบ
เอ้าไปไหนอ่ะไม่ดูซีรีส์ด้วยกันอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวมา
ฉันอยากดูแบบว่าผู้ชายแบบที่อยู่ใน high school อ่ะแล้วก็เป็นแบบเป็น น้ำชา
ฉันยังคาดหวัง กับเรื่องของเราได้อยู่ใช่ไหม